สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Resurgence นะครับ ไม่รู้อ่านถูกป่ะนะฮะ แต่ประมาณนี้แหละฮะ เป็นเกม Roblox Horror นะครับ ที่ผมคิดว่าน่าจะโหดที่สุดแล้วนะ ที่ผมเคยลองมาเล่นดูนะฮะ แล้วก็แบบ เคยลองเข้าไปดูบรรยากาศแล้วโอ้สุดยอดครับ ไม่รู้หรอกครับว่าข้างในเป็นยังไงผีจะโหดแค่ไหนนะฮะ ไปเราไปลองเล่นกันเลยดีกว่า ไม่ลองไม่รู้นะฮะ ไปเลย Single Player นะ
A few moments later.
Chapter 1 นะฮะ โอ้ย Missing นะครับผม สิ่งที่หายไป อ้าว ค้าง ออกมาแล้วครับผม โห อยู่ในโรงพยาบาล ไอ้เหี้ยแล้วมึงให้กูมาทำอะไรวะเนี่ย ออกจากห้องนี้ใช่ไหม แล้วเมาส์มันหน่วงมากเลย มีอะไรบ้างตรงนี้ มีคอม มึงไม่ถือโทรศัพท์บ้างไงวะ โอ้โห โทรไปหาคนข้างนอกก็ได้ อ๋อ เพลงหาย เหี้ย น่ากลัว ไปไงอะ เนี่ย เปิดได้ปะโอ้โห ผมว่าคิดว่านะมันน่าจะไม่มีผีนะ chapter 1ที่ผมคิดว่า นี่ไง โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย ว้าย เหี้ยเนี่ย กูว่าแล้ว เอ้าเหี้ยออกไม่ได้ ไอ้ซัดทำไงอะ เอ้าเชี่ยแล้ว โอ้ยเหี้ยอะไรเสียงอะไรอะ โอ้ยมีเสียงใครเดินวะ เชี่ยละ เอ้ย โอ้ยเหี้ย โอ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ยไอ้สัส โอ้ย ขอโทษครับ ขอโทษครับ ผมจะออกไปรีบออกเลยครับผม อย่ามานะ อย่าเข้ามา อย่าเข้ามา ไม่เอา ไปยังวะ ไปยัง ไปยังวะ เหี้ย โอ้ย โอเค ไปแล้ว โห เกมนี้ผมอาจจะหลุดคำหยาบไปเยอะหน่อย ไม่ต้องตกใจ เกมแม่งสุดยอด เชี่ยแล้วไปไงต่อวะ ประตูเปิดเองด้วย โอ้ย นี่ขนลุก อ่ะ ไปไป ไปก็ไปวะ เพลงหายแล้ว โอ้โห กี่โอ้ มืด เปิดไม่ได้ด้วย โอ้ย อย่างชอบเลยเกมนี้ เปิดไม่ได้ด้วยนี่ ให้เดานี่น่าจะเลื่อนนะ Find and exit and leave มันจะให้หาอะไรวะ จะออกเนี่ยมึงไม่ให้กู โอ้ยเตียง เปิดไม่ได้สักอันเลยเหรอวะ โอเค โอ้ย เชี่ยแล้วเนี่ย โอ้โห ทาง ต้องไปว่ะ วิ่งไม่ได้เลยนะเกมนี้ เฮ้ย เฮียอะไรเนี่ย ซัดเสียงอะไรวะ โอ้โห เชี่ยเกม นี่มัน Roblox ใช่ไหมเนี่ย นี่เครื่องอะไรวะเนี่ย โอ้ย แล้วมึงจะเดินเข้ามาทำไมวะในโรงพยาบาลร้างเนี่ย เชี่ยมือ ข้างไหนวะเนี่ย นี่เหรอ ไปไม่ได้ เกมอะไรวะเนี่ย ไม่น่าเล่นเลย อ่ะ ไปก็ไปวะ เนี่ย เหมือนห้องจะเปิดไม่ได้สักห้องเลยนะ เราต้องเดินไปข้างหน้าใช่ปะว้าเฮียเปิดได้ ว้าเฮีย โอ้โห ไปโกรธใครมาวะเนี่ย เปิดไหมดิ เปิดได้ปะเปิดไม่ได้ปะ ชี้ไฟฉาย ไฟฉาย ไฟฉาย โอ้ย เฮียเอ้ย โอ้เฮียไปได้ด้วย โอ้โห เชี่ยแล้ว เชี่ยแล้วบันไดเฮียแล้วทางหักมุม มืดด้วยเฮียเอ้ย เกมเฮียอะไรเนี่ย แม่งไม่น่าเล่นเลย ประตู เปิด โอ้ยเฮียเอ้ยเฮียโอ้โห ตัวเฮียอะไรเนี่ย เดินมาเมื่อกี้ ซัด กูนี่งงเลย โอ้ยเฮีย จบจบสักทีเถอะเกมอะไรมันจะนานยาวนาน ขนาดนี้ เฮียกูต้องเปิดใช่ไหมเนี่ย เปิดได้ด้วย โอ้โห ข้างหน้า ขยะอะไรแม่งเต็มพื้นหมดเลยเนี่ย เราค่อยเดินวะ เฮ้ยเฮียอะไรเนี่ย เสียงเฮียอะไรนักหนาวะ Exit น่าจะไม่ใช่ทางออก เชื่อดิ Employee only พนักงานเท่านั้น แต่เราคนนอกเราจะเข้ามีปัญหาเปล่า เปิดได้ปะวะ อ๋อ ต้องมีคีย์การ์ดอีก นี่ไปไงวะเนี่ย ไปไม่ได้ เชี่ยแล้วเพลงแม่งหายไปอีกแล้ว อ๋อ หมดเทปเฮียแม่งวนใหม่ นึกว่าแม่งหายไปไหน ไหนคือคีย์การ์ดวะ อันนี้ก็ต้องใช้อีก เฮ้ย เราลงไปห้องนู้นก่อนดีกว่า exit อะเผื่อแม่งจะออกได้เลย แต่กูว่าไม่น่าจะใช่ทางออกว่ะเอาจริง อ๋อ ต้องใช้ กุญแจ เฮ้ย ทำไมกูต้องมาเล่นอะไรอย่างนี้วะเนี่ย ใช้คีย์การ์ดใช่ไหม Request อะไรวะเนี่ย power ใช้พลังงาน แม่งก็ล็อกหมดทุกห้องเลยมึงก็ให้กูเข้าห้องเดียวมึงก็ โอ้ย ตัวเหี้ยเนี่ย ซัสหุ่นนะ หวยเอ้ย โอ้โหแล้วไปไงต่ออะ โอ้เดินเนี่ยเดินเดินเลยเออเจอเอ้าเหี้ยหุ่น ต้องหาฟิวเหรอ หาฟิว ฟิวมาใส่นี่เหรอ high voltage แล้วก็จะไปหาฟิวมาจากไหนวะ โอ้ยฮิ โอ้โห ฟิวไหนวะ จะไปรู้ไหมเนี่ย
One eternity later.
เฮ้ย กุญแจว่ะ เปิดประตูไหนวะ ไหนวะนี่เหรอ น่าใช่นะลองดูดิเปิดได้ปะ ไม่ใช่เว้ย ห้องนู้นเหรอ ห้องไหนอะห้องนี้ ห้องนี้ปะวะเฮ้ยใช่เว้ย ไม่น่ากลัวหรอกเกมอะไรเงี้ย ชั้นเหรอ วันนี้ไงโอ้โหเกมไม่เห็นจะยาก เกมแค่นี้เอง โอ้ยากไหนวะ ใครๆก็เล่นได้เนี่ยเฮ้ยคีย์การ์ดวะ โอเคเดี๋ยวเราจะเอาโอ้ยเฮีย โอ้โหมาอย่างไม่ทันตั้งตัว กูไปกดที่อะไรมั่วซั่วเลยเนี่ย โอ้โหเกม เชี่ย คีย์การ์ดเหรอคีย์การ์ดห้องไหนวะจำไม่ได้ ห้องไหนใช้คีย์การ์ดอะ ไหนวะ ลืมอ๋อห้องนู้นโอเคจำได้ละ เกมอะไรไม่เห็นจะน่ากลัวเลยมาให้ผีหน้าดำเจอได้ มันจะยากเลย อะไรเนี่ย กดตรงไหน อ๋อนี่ไง นี่ไงฟิลโอ้โหไม่เห็นจะยากเลยโอ้โหแล้วใครมันนอน โอ้ my god อย่าสะดุ้งนะ อย่าสะดุ้งนะ โอเคป่ะ เฮ้ยมีค้อนด้วย เก็บได้ไหม เก็บได้ป่ะเนี่ย น่าจะเก็บไม่ได้นะ แล้วกูกดที่อะไรเนี่ย โอเค เก็บฟิลมา2อัน เก็บค้อนได้ไหมจะเก็บค้อนอะ น่าจะเก็บไม่ได้กูหันไปแม่งพึบแน่เลยเชื่อกูปะล่ะเฮียอะไรดันกูเฮียอะไรดันกูนั่นไงเฮียเอ้ยแม่งอยู่หลังกูโอ้โหกูก็ว่าไอ้เฮียอะไรดันโอ้โหไอ้สัตว์โอเคกูไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้วโอ้ยเฮียขนลุกไอ้สัตว์โอ้ยเฮียแม่งตามกูอีกแล้วโอ้ ขอโทษขอโทษที่กูไปปลุกมึง เดี๋ยว เฮียตามเหรอ ตามอยู่อะ ใช่ปะวะเฮียเอ้ยเกมเฮียอะไรไม่สนุกเลย ใส่ใส่ใส่โอ้ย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  ดูปะวะ ใช่ไม่อยู่วะ โอเค โอเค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 กูออกกูออกกูไม่อยู่แล้วกูไม่อยู่แล้วกูออกแล้ว เชี่ยนี่เปิดไงเนี่ย กูออกกูไม่อยู่แล้วไอ้เหี้ย โรงพยาบาลเหี้ยเลย ห้องน้ำเหรอ มีอะไรไหมเนี่ย เปิดที่อะไรไม่ได้เลย ให้กูเข้ามาทำไมวะ อ๋อนี่ไงอะไรวะเนี่ย คืออะไรอ่ะอ๋อกุญแจโอ้ยนี่ไงออกทางเลยออกเลยออกเลยครับโอ้ยเฮียเฮียเฮียสัตว์เฮีย โอ้ยเฮียอะไรเนี่ยมึงคุยอะไรมึงเล่นเฮียอะไรกัน กูไม่สนุกด้วย โอ้ยเสียงมึง กูไปแล้วไอ้เฮียกูไม่อยู่แล้วไอ้สัตว์ เกมเฮีย โอ้ยเฮียอะไรแม่งหลอนไอ้เฮียแม่งลอยตามกูเนี่ย เฮียเอ้ย กูก็วิ่งกระเจิดกระเจิงไปไหนก็ไม่รู้เนี่ย เฮีย มึงล็อกอีกแล้วมันจะล็อกอะไรนักหนาวะเป็นชาวล็อกเหรอวะ อ๋อนี่ไงทางนี้ ใจละ โอ้ยเฮีย น่ากลัวว่ะ ไอ้เฮียแล้วกูเปิดอ๋อไม่มีไฟกูด่าให้แล้วมันมีหลอดไฟนะเฮียเมื่อกี้กูเปิดไปแล้วนะ เปิดสักห้องไหมเนี่ย ไม่เปิดอีก เชี่ยนี่อันเดียวอ่ะ เปิดได้ด้วยโอ้โหเซอร์ไพรส์เลยไอ้เฮียบั๊กไอ้สัส โหเฮียเกือบไปแล้ว อุ้ยอะไรวะ เปิดไม่ได้เลย คืออะไรกุญแจวะฮะกุญแจวะเฮ้ยเฮียอะไรนะ โอ้โหไอ้โอ้ยเด็กเด็กเฮียโอ้ยเฮียตัวเฮียอะไรเนี่ย กูไปได้สัตว์ไม่อยู่เลยเฮียตัวควยอะไรเนี่ย อุ้ยขอโทษครับผม เมื่อกี้มันหลุดนิดนึง โอ้โห เกมมันดีเกินนะ อันไหนล็อกนะ นี่เหรอ นี่วะใช่ด้วย น้ำยิงด้วยเดี๋ยวมึงก็พึบพับพึบพับเฮียอะไรอีกอะ เอาไปทุบอะไรวะ โอ้ทุบอะไรอะ คอนทุบอะไร
2,000 years later.
ไม่กลัวแล้วเด็กขี้อ่ะมาเหอะ อ๋อนี่ไงทุบอันนี้แน่เลย ให้ไปให้กูเดา ทุบดิเออ มองไม่เห็น อะไรเป็นอะไรเนี่ย โอเคไปแล้วนะ ไปแล้วนะ เออเฮ้ยกุญแจโอ้โหออกแล้วออกแล้ว อย่างนี้น่าจะได้ออกแล้ว ไม่อยู่แล้วนะไอเด็ก ไปแล้วไม่อยู่แล้วเฮียโรงพยาบาลอะไรเนี่ย leave now leave now เต็มเลย มึงไม่ให้กูออกกูจะออกไงวะ โถเอ้ยเกม ออกแล้วไม่อยู่แล้ว เกมอะไรวะ เฮ้ย ออกแล้วนะ ไม่อยู่แล้วนะอยากให้ตามมาแล้วกัน เปิดเถอะเออโอ้โหอ้าว อ้าวแล้วออกไง อ๋อ รอจนกว่า กดไอ้เฮีย อ้าวเฮียได้ bad ending โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนแล้วกัน นะครับผม สำหรับคลิปหน้าอาจจะมา good ending กันนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ